และที่นี่คือเกาะที่เล็กที่สุดในประเทศไทยที่มีชุมชนอาศัยอยู่และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตที่เราอยากให้ทุกคนได้ไปสัมผัสวันนี้รีวิวสุราษฎร์นะครับอยู่ที่เกาะแรตอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีเกาะแรตเป็นเกาะขนาดเล็กนะครับมีพื้นที่ประมาณ ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยสิบสอง ตารางเมตรหรือประมาณ สามสิบหกจุดสี่สี่ ไร่ประชากรโดยส่วนมากของที่นี่นะครับเป็นชาวไทยเชื้อสายจีนที่มีวิถีชีวิตผูกพันกับทะเลมายาวนานชาวบ้านส่วนใหญ่นะครับประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านโดยเรือเล็กที่ยังคงสะท้อนวิถีดั้งเดิมของคนใต้นอกจากนี้นะครับเกาะยังมีชื่อเสียงในด้านวัฒนธรรมและประเพณีเช่นการจัดงานประเพณีถือศีลกินเจที่สืบทอดกันมายาวนานหลายร้อยปีด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบวิวธรรมชาติอันงดงามและวิถีชีวิตที่เรียบง่ายเกาะแรตจึงกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสความงามของธรรมชาติและเรียนรู้วิถีชีวิตแบบชุมชนหากคุณได้มีโอกาสมาเยือนนะครับอย่าลืมมาลองชิมอาหารทะเลสดๆที่ชาวบ้านจับขึ้นมาใหม่ๆหรือนั่งพักผ่อนริมทะเลฟังเสียงคลื่นและปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับสายลมของที่นี่คือสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและความสุขที่รอให้ทุกคนได้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ารีวิวสุราษฎร์สวัสดีครับ